แค่อยากจะบอกเธอทำหัวใจของผมละลาย เธอทำหัวใจของผมละลายละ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 ลายมองเธอสักกี่ครั้งก็ยังน่ารักเหมือนเช่นเคย
สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับช่อง MooMoo Ranger นะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม LINE Rangers ID 10วันนี้ผมจะมาเปิดกาชาตามล่าคุเทพโคลโบเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วเวอร์ชัน2นะครับ วันนี้ครูเทพจอมานี้มันรู้แล้วก็ตัวของเดียโบมาน่าจะเป็นรอบสุดท้าย แล้วก็มีเกียร์สุดยอดดาบมานะครับ สำหรับเกียร์ ID 10คงไม่ได้เปิดเพราะว่าผมว่าผมจะดอง ruby ไว้สัก 7,000 นะครับ ถึงจะเปิด ผมจะเปิดด้วยตัวกาชา มีตัวกาชาอยู่ทั้งหมด 144 ใบ หลังจากที่ไปเปิดกาชา F เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สับคาหลอก รอบแรกครับ จึ๊บ อินเดียแดงเกสซิก้านะครับ มงครับ ผมหลายๆดีผมรู้สึกว่า กาชารอบนี้มันจะเกลือมากเลยนะครับ มาซ้ำแล้ว7 ดาวนะครับจริงครับ เกมรถศึก โคนี่เสื้อคมพูดนะครับ บ่าวโตะ ตัวพวกนี้มันน่าจะอยู่ในตู้กระชาก9 ปีนะครับเดี๋ยวค่อยไปรู้กัน มันเป็นตัวเกลือแหละมันตัวเรนเจอร์มันออกมานานแล้ว มาทิปเบิลแล้วนะครับสำหรับเกตขี่หมู จังหวะนี้จอมานลิมารุกับเดียโบต้องมาแล้ว จะเป็นตัวนำโชคไหมครับ โอ้ ตกใจนะครับตัว โคนี่รถถังนะครับ ก็ถือว่า8 ดาวเริ่มมาแล้วจะมาไหมครับปึ๊บ ฟิชชูมาอีกแล้ว8 ดาวมาแล้ว สำหรับตัวฟิชชูเมื่อกี้มันก็ยังใช้งานได้เพราะว่ามันมี buff สะท้อนเอาไว้ไปตีพวกบอส raid แต่ว่า ทุกวันนี้พวกบอส raid ทางเกมเขาปรับ nerf ไปแล้วนะครับ สำหรับการ buff ตีสะท้อน มันก็เลยตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ อึ๊บ โอ้โห8 ดาวรัวเลยนะครับ ยังไม่มาสำหรับจอมานที่มันรู้กับตัวของเดียโบ2 ตัวนี้เท่านั้นนะครับที่จะมา เสริมเข้ามาในทีม ID 10ของมูมู อึ๊บจะมาไหมจะมาไหม ฮึบ แอปเปิล <laughs> เด่นนิดนะครับ ฮึบโอ้โหนี่มันตัวเกลือนะครับ ฮึบ โอ้โห เป็ด ลูกเรือเมอรี่นะครับ หรือว่ามันจะดวงไม่สมพงกันนะครับโอ้ยมาเบิ้ลแล้ว ฮึบ โมซาร์ท เกมโมซาร์ทนะครับตัวนี้มันก็เก่า ส่วนมากคนจะเก็บเอาไว้ไปตีบวกเอา5 รูบี้แล้วก็ย่อยนะครับ ชึบ ตัวนี้ก็ยังเก็บไว้ทำพีร้อยได้ แต่ว่าไม่อยากได้นะครับ ถ้ามาเป็นร่าง8ดาวมันจะได้ไม่เปลืองกบ มูลเสียบ ตัวขยะทั้งนั้น ชึบ โอ้โห สังหรณ์ใจแล้วนะครับเหลือตัวอยู่49ใบแล้ว แชมเปญลูกรัก โอ้โหเกียรติดาวออกรัวๆเลยนะครับ จึ๊บ <laughs> ตัวไม้ โอ้ไป100กว่าใบแล้ว แมวกวักนะครับ โอ้ เจ็บปวดเลยครับตัว7ดาวออกรัวๆแล้วก็มาเบิ้ลนะ รู้สึกว่ากาชารอบนี้ ID 10 ของ MooMoo Ranger จะเกลือหนักเลยนะครับ มีแต่ตัวเกียรติดาวรัวๆเลย จึ๊บฮิเมะนะครับ ไม่รู้ว่าทางเกมเขายัดใส่มาหรือเปล่าหรือจะเอาเฉพาะเกลือมานะครับ ปึ๊บโอ้โห รอบสุดท้ายแล้วไปลุ้นกันครับ ปึ๊บโอ้โห เรียบร้อย เดี๋ยวขอไปซื้อในร้านค้ากิวสักใบ ไม่คิดว่ามันจะเกลือขนาดนี้นะครับสำหรับ ID 10 โอ้โห ตู้ล่างนะครับ มา ลืมเทคนิคนะครับก็คือ สับขาหลอกทางเกมบอกว่า ตัวนี้ที่เราอยากได้นะครับ ไปรอบสุดท้ายครับ ชึบ โอ้โห เรียบร้อย จบไปนะครับ มีแต่ตัวขยะทั้งนั้น ดูนะครับเพื่อนๆคิดจะมาสุ่มมันต้องใช้ดวงอย่างหนักเลยนะครับกาชารอบนี้145 ใบสำหรับตั๋วกาชานะครับ ไม่เป็นไรครับยังไงก็สู้ต่อเดี๋ยวค่อยไปวัดกันในเดือนหน้าครบรอบ9 ปีของทางเกม LINE Rangers นะครับ เดี๋ยวไปเปิดกาชากันต่อที่ ID 9เลยครับ มีตั๋วกาชาอยู่ทั้งหมด127 ใบตัวที่อยากได้ก็จอมานเลยไม่รู้นะครับ สับขาหลอกไปเรียบร้อยแล้วก็รอบแรกครับ ชึบ โอ้แมวกวกมาแล้ว8 ดาวตัวแรกเลยนะครับ ขอจอมานเนี่ยไม่รู้แต่ถ้าได้ตัวของเดียโบมา ไม่แน่นะครับผมอาจจะเลือกปั้น ฮึบ จะมาไหมครับ ชึบ อีเมะนะครับ โอ้ มาเบิ้ลเลยครับ เอายกขบวนมาให้หมดไอ้พวกเกล็ดดงเกล็ดดาวตัวกงตัวเกลือเอามาให้หมด แล้วเอาตัวดีๆไปให้พวกเพื่อนๆเลยนะครับ สำหรับ MooMoo Rangers ขอรับไปหมดเลยไอ้พวกตัวเกลือเนี่ย ไหนๆเกมเขาจะตัดออกจากตู้กองมรดกแล้วนะครับ ยังไม่มี ID ไหนที่มันเปิดได้เลยนะครับ ชึบ โอ้ตัวเก่าแล้วนะครับ ถ้าไม่ใช่ตัวของโคโลโบก็เป็นตัวที่ยังพอใช้งานได้ก็โอเคนะครับสำหรับ ID 9 โอ้ มีแต่ตัวเกลือนะครับไอ้พวกนี้ตัวโคนี่อ่างทองคำนั่นแหละ แอปเปิลนะครับ มันจะขนไปให้ใครไม่รู้สำหรับไอ้ตัวของเดนิส ทำมันทุกสูตรแล้วนะครับสำหรับทั้งไอ้ทุกๆไอดีของมูมูแต่ว่าก็ยังไม่โผล่มาสำหรับตัวโคโลโบ โอ้ลูกรักของ MooMoo Ranger มาแล้ว เห็นประกาศของทางเกมนะครับใครที่ยังไม่ทำปีร้อยเดือนหน้ารู้สึกว่า ไอ้ตัวพวกนี้มันจะไม่มีอยู่ในตู้กาชาแล้วก็ในด่านแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าทางเกมเขาจะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางไหนแต่ว่าผมรู้สึกว่าการทำปีร้อยรู้สึกว่ามันจะยากขึ้นไปเรื่อยๆสำหรับผู้เล่นใหม่นะผมว่า เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เดือนหน้า
ก็ไม่อยากจะเป็นแค่พี่น้องถ้าเกิดไม่เชื่อว่าพี่จะรักจริงเรามาฟังเสียงใจของพี่น้องไม่ใช่แค่พี่น้องแต่อยากได้เป็นแฟนรักเราไม่ยอมให้ใครแซงจะไม่ทำให้
จะมาไหมครับ แม่มด
ก็ชอบคนนี้นะรู้หรือเปล่า ชอบแบบนี้นะรู้หรือเปล่าพูดไม่ฟังไม่ฟังนะไม่ว่ายังไงก็ตามแค่มีเธอกับฉันสองคนแค่นี้ก็พอ
โอ้ <laughs> มีแต่ตัวเกลือทั้งนั้นครับ
ฉันละเงินจะมีเป็นล้านก็ไม่มีค่าเท่าเธอ
ตัวเอ็ดเบิร์ดบินนะครับ สำหรับตัวบินใน D9 มูมูเลือกปั้นตัวของโคนี่ขี่แมวนะครับ ฮิเมะทริปเปิลมาแล้วนะครับ3ตัวแล้วสำหรับร่าง7ดาวเอาร่าง8ดาวมาอีกสักตัวนะ ถ้า8ดาวมานี้ผมจะเข้าวัดเลยนะครับ ชึบ
ฉันในแง่บวกถึงแม้ว่าหน้าตากับใครยังแค่ปลวกเขาไม่เก่าไม่รู้แต่แถวเป็นพี่ออส แฟนต้องรอมาเจ้าจอยไม่ใช่ลูกคนเดียวนะครับต้องชื่อน็อตโตมาต้องหลอกกว่าพี่จอย
แซลลี่รถเข็นกุ๊กไก่ ตัวนี้ก็ยังพอใช้งานได้สำหรับผู้เล่นใหม่แต่ว่าผู้เล่นเก่าๆส่วนมากเขาจะเก็บไว้ทำพีร้อยนะครับ หลายๆดีผมก็เก็บไว้ทำพีร้อย แชมเปญลูกรักของทางเกมครบรอบ3 ปีมาแล้ว ขอ นำตัวของจอมานลิมารุหรือว่าตัวของเดียบูมาให้ ID 9ของมูมูหน่อยนะครับ ฮึบ โอ้โหไอตัวมูลหัวโล้นนะครับมูลนักข่าว ตัวเกลือ จึ๊บโอ้โห ขอไปสับขาหลอกมันอยู่ตู้ไหน ผมสังหรณ์ใจว่าทางเกมเขาไม่เอาใส่มาแล้ว ปกติมันต้องมาแล้วนะครับ คือเปิดไปหลายๆไอดีผมว่าน่าจะแทบทุกไอดีขึ้นอยู่กับว่าไอดีไหนมันจะเปิดน้อยเปิดมาก แต่ก็ยังไม่โผล่มาสำหรับตัวโคโลโบรอบนี้ไม่น่าเชื่อนะครับ ขอสับขาหลอก เอามันทุกสเต็ปเลยครับ ให้เกมเขาตาลายก่อน ลืมนะครับสเต็ปนี้คือต้องบอกทางเกมว่าตัวที่เราอยากได้คือตัวของจอมานนิมารุ ไม่ใช่ตัวพวกเกียรติดาวตัวเกลือนะครับ ชึบ โอ้โห ไอ เรนเจอร์ NFT รอบหน้านะครับได้ยินข่าวแว่วๆมา แต่ไม่ใช่ตัวนี้ MooMoo Ranger ไม่อยากได้นะครับ อยากได้3ดาวใหญ่ๆคือจอมานเลมารุ ชึบจะมาไหม ฮึบ โอ้ได้กบ7ดาวเอาไปย่อยเอา ไอลีโอนาโซน <laughs> ไม่อยากให้ทางเกมเขามาใส่ไว้นะครับสำหรับตัวพวกตัวกบ7ดาวถ้าเป็น8ดาวก็ยังพอว่าแต่มันเป็นกบ7ดาว ไม่รู้จะเอาไปทำขี้เกลืออะไรนะครับ จึ๊บ ครบรอบ3ปีมาคู่กันกับแชมเปญละ เอามันให้หมดนะครับไม่ต้องเหลือไว้เดือนหน้าก็ไปว่ากันใหม่ จึ๊บ อีกรอบหนึ่ง ซัดมันสักรูบี้ไหม รอบสุดท้ายเอาใจช่วย MooMoo Ranger นะครับ ขอเป็น8ดาวให้ได้ลุ้นนะ ชึบโอ้โห มาทุกร่างเลยสำหรับตัวลิส ตัวเรนเจอร์ NFT โอเคครับ ขอดองรูบี้ไว้ดีกว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ทน ใช้มันทีมชุดเดิมไปนะครับสำหรับ ID 9 มาดูตัวเรนเจอร์ที่เราได้ ตัวเกลือทั้งนั้น ป๊าบป๊าบโอ้โหมีแต่เกลือมีแต่ขยะ ไม่รู้จะเอาไปทำขี้เกลืออะไรนะครับ โอเคครับนี่นะครับ เปิดไป100กว่าใบ <laughs> 100เท่าไหร่125นะ130ใบใช่ไหม125ใบนะครับ โอเคครับยังไงเราสู้ต่อทั้ง10 ID ของ MOOMOO RANGERS เพื่อนๆเปิดกาชาก็ขอให้โชคดีนะครับขอให้เปิดได้ตัวและเกียร์ที่ดีๆอย่าให้เหมือนทั้ง10 ID ของ MOOMOO RANGERS สำหรับคลิปสุ่มกาชาผมก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ สำหรับผู้เล่นในเกม LINE Rangers ที่ยังมีเพื่อนยังเยอะสามารถ add มาส่งคะแนนแต้ม F หรือว่าจะนำทีมไปหย่อนช่วยสำหรับผู้เล่นใหม่ๆนะครับ ผมมีทั้งหมด10 ID เดี๋ยวผมทิ้ง ID ไลน์ไปใต้คลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และ Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆให้กับช่อง MOOMOO RANGERS เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆและจะได้รับข่าวสารของทางช่องมูมู หวังว่าคลิปนี้สร้างความมีดีเตียนให้แก่พี่ๆน้องๆชาว LINE Rangers แล้วมาเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ